I feel like fucking something, but we could be corny, fucking sugar. I ain't no gummy, gummy. I like.
เองค่ะ
ค่ะอยากจะกินก็จะมากินผัดไทยสามชอกันนะคะ
ไม่ได้ยินเสียงแน่เลยค่ะวันเนี้ย <chuckles>
สวัสดีค่ะยายหลานสายกินก็จะมากินผัดไทยสามชอนะคะ
โอเคค่ะ <chuckles> มีอะไรมั่งคะ
มีผัดไทยกุ้งสดผัดไทยผัดไทยหมี่กรอบผัดไทยนมสดผัดไทยผัด
<chuckles>
เกาเหลาผัดไทย
โอ้ จริงเหรอ <chuckles>
หอยทอดแมงภู่แล้วก็ผัดไทยไร้เส้น
พอแล้วก็ อืม
ก็ผัดซีอิ๊ว
พอแล้วก็ได้มั้งคะน่ะ
มาม่าไก่
อ่า หนูจะกินได้ไหม
และ
โอเค
สวัสดีค่ะยายหลานสายกินก็จะมากินผัดไทยชัด
สามชอ
สามชอ
ไม่ใช่สามซอ
สาย
ซอนั้นมันนั่นแล้ว สีให้ควายฟังแล้วลูก มา
<chuckles>
ก็อย่าพูดออกสื่อ เดี๋ยวตีด้วยตะเกียบเลย
ทีได้เลย
มา ตะเกียบ ตะเกียบนี่เคยเจอประจำสมัยคุณยายเป็นเด็ก
หืมเขา
กินของไม่สุภาพหรือไม่ใช้ช้อนนี่โดนตะเกียบค่ะ ก็ลองสะบาดไหม
ไม่อ่ะขอลอง
โอ้ยถั่วยั่วๆค่ะ ดูที่เนี่ยเลอบล่าเลยค่ะบล่ำบะเหลือเลยค่ะ
อะไรคือบะล่ำบะเหลือ
อะไรก็บล่ำบะเหลือ แต่มันก็บะเหลือจากอย่างอีหลีล่ะ
<chuckles>
หมดทุกจาน หมดทุกเม็ด ถั่วก็หมด โอ้ผัดไทยยั่วๆจ้ะยืดยืดยั่วยั่ว
ทำไมไม่คนก่อนบีบมะนาวด้วย
โอ้ย คนเหรอ
นั่นไงคน
โอ
นี่ก็คนนั่นก็คน
้ย ลืม ผัดไทยที่ร้านเขาจะมีผัดไทยเส้นนี้เส้นเล็ก เส้นหมี่ แล้วก็เส้นวุ้นเส้น
มีกรอบ
เออ แล้วก็มีกรอบ ทางร้านเขาจะมีทะเลด้วยนะคะ อันนี้มีแต่กุ้งยั่วๆค่ะ
อันนี้ผัดไทยกุ้งสด
อ่า ผัดไทยกุ้งนะคะ คงไม่สดแล้วล่ะค่ะ ตายแล้วค่ะ
<chuckles>
สดไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย <laughs> ตายแล้วเนาะ ไม่อย่างละข้อเอียงยังสั้นไม่เป็นยังสั้น เออ สวัสดีค่ะป๋า มา ผัดไทย อ่าป๋าต้องขี่ไปด้านหน้า เข้าทางหน้าเลย แล้วก็เฮ้ยยะไส้ย่างอ่ะอยู่ตรงนั้น ติดติด ใช่ อยู่หลังมะพร้าวอ่ะ น้ำปั่นมะพร้าวอ่ะ ติดซูชิคุณแหม่ม
ค่ะ ค่ะ
บาดมะนาวยั่วๆชิ้นเบลอเบล่า
ยินเท่าลูกตาแม่
อืมชิ้นเท่าลูกตา
<laughs>
อย่าหาทำอะไรดีเด่นดูมันดิบาด คนสวยทำไงก็สวยอะค่ะ
อยาก
ไม่ไม่มีใครยอเดียวตัวเอง
ไม่มีใครชมตัวเอง
<laughs>
แยมซี่ลองชิมสิ
ได้
ห้ามทำหน้าเปรี้ยว
<laughs> ได้
ได้เลยค่ะ
ดูดิมันจะเปรี้ยวสมใจหนูไหม
ยินยั่วยินยั่ว
อย่าทำอย่าทำหน้าเปรี้ยว ห้ามทำหน้าเปรี้ยวนะคะ
สงสัยจะได้ไปซื้อใหม่
<laughs> พี่วัด
เป่าด้วยนะคะ มันจะลวกลิ้นนะคะ
เฮ้ย
คุณน่ะ ค้นเจอกุ้งใช่ไหมเนี่ยเธอไปค้นเจอใช่ไหมเนี่ยขุมสมบัติเลยใช่ไหม อืมอย่าทำหน้าเปรี้ยวนะคะ ห้ามคายออกมาถ้าร้อนน่ะ
แล้ว
เอ้ยยัดเข้าไปเลยค่ะ อือหือกินอือหือ โอ้ยควันออกปากเลยค่ะ ออกแต่ควันนะคะน้ำลายอย่าออกมานะคะโควิดโควิด
หูดังปึ่งเลยค่ะ
กินจนหูดังปึ่งเลยค่ะ โอ้โหดูควันสิคะเนี่ย
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย
เออ
โกหกกัน
โกหกกัน
งับเลยค่ะ
<laughs>
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะอย่าทำหน้าเปรี้ยว อย่าทำหน้าเปรี้ยวหืมหวาน
เก็บอาการเก็บอาการ
เก็บอาการไม่อยู่
<laughs>
ขอโทษที่ทำให้เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวหรอก น้ำตาไหลออกมาเลยค่ะไม่เปรี้ยวหรอก ไม่ใช่มะม่วงไม่ใช่มะนาวอย่ามาเปรี้ยวแถวนี้
ใครพูดนะเมื่อวาน
เก้าเอ้ยยายสิ
ไง
อืม
แล้วพี่บอกว่าอย่ามาเปรี้ยวอ่ะ
ทำเป็นเปรี้ยว
ไง
อ๋อโบนัสมันบอกว่าไอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้ภูมิมันบอก โอ้เปรี้ยวมาเลยมันบอกกับโบนัสว่าเปรี้ยวมาเลยยายเลยบอกว่าไม่ใช่มะนาว ไม่ใช่มะขามมะม่วงมาเปรี้ยวแถวนี้ยายบอก เอา
อือหือ
หัวก้อนจะกินลงไปนะเถอะ แล้วก็พูด
<laughs>
อ
ออกมา
ร่อย
อร่อย เก๊กหรอเก๊กสวย อืมเก๊กหน่อยแล้วกัน อร่อยหรือไม่อร่อยวะหลับตากินอย่างเงี้ย อืม
อันนี้ก็หลับตา
อันนี้ก็หลับตากิน
เอ้า หลับตาก่อนไม่ลืมข่าว หลับตากิน
<laughs> ตั้งตาโลโลกิน
ต้องตาโลโล
ไหนทำตาโลโลสิ
สามสิบแปดตีนเลยกาน่ะ กามัน
นั่นเหรอ
กามันยังไม่ขึ้นมาไว้กา มันยังเด็กอยู่มันเลยไม่มีกา
ยายอ้อยนี่แบบสิบแปดตีนละ
อืม
สิบแปดตีน
ยาย จะดูตอนยายแก่ๆไหมล่ะจะอยู่ถึงไหมล่ะ <laughs> แกถอนหายใจทำไม ยายยายน่ะอยู่ถึงแก่แน่แกน่ะจะอยู่ถึงยายแก่ไหมเนี่ยถามหน่อยเถอะ น่ะว่าแล้ว
ห้ามหลับตา
โอ้ยหมดสวยหมดเลย คนออกจะสวยทำอะไรก็ไม่รู้ บุ้ย
อย่าหลับตานะ
อุตส่าห์ทำท่าแล้วแกนี่เสียหมดเลย เสียบูทหมดเลย งาบ
หลับหลับตา
ยังหลับตาทำไม
หลับตาละ
อืมเอาละเอาละ
ไม่กินกุ้งก่อน
นี่กุ้งกัน กุ้งตัวใหญ่ๆยั่ว
มันคงจะไม่มี
อืม ไป ผักนะกินเข้าไป งาม
อื้อหือร้อน
เหนียวเหนียว
ๆตัวใหญ่ไหมคะ
เต็มปากเต็มคำมาพูดไม่ได้เลยค่ะเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ รสชาติแบบไหน อะไรเนี่ย
<laughs> แน่จริง
เจ้าหลานสายกินว่ามีมารยาทเลย
น่าสงสาร
ดึกไปได้ดึกไปได้ตากล้อง
มันมาทุกครั้ง
ฮะ บ่มีมารยาทเลยดึกใส่ตากล้องเป้เขาหน่วยตาไปเลย โอ้โห
น่าสงสารเนาะ น่าสงสารตากล้อง
อืม สงสารแต่แม่ป้าบ
<laughs> แม่ปลาเผามาครับลูกค้ามา
ู คัดคัดคัดมา
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าหลานไปกินอย่าลืมคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ
อยู่อ้อยอยู่อ้อยลง